สวัสดีครับ ผมชื่อวชิราวุธ หาทวีนะครับ มาจากทีม One Studio Soft นะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวโครงการที่ทำมานี่คือโปรแกรมแอปพลิเคชันบน Mobile Device ที่ชื่อว่า Chavigo นะครับ เป็นโปรแกรมที่รวบรวมเอาระหว่างเป็นการรวมกันระหว่างโปรแกรมแนะนำการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนของประเทศนะครับ เราสามารถรวบรวมมาเพื่อแสดงผลในรูปแบบของ3มิตินะครับ ในรูปแบบของ3มิติต่างๆได้ โดยที่ผู้ใช้นี่เหมือนกับไปอยู่ที่สถานที่นั้นเอง นะครับ หันดูได้โดยที่ไม่ต้องคลิกนะครับ ใช้ไจโรสโคปที่มีอยู่ในมือถือรุ่นใหม่ๆมีหมดนะครับ และระบบ GPS นะครับ เพื่อช่วยในการเช่น ติดตามว่าตอนนี้ความปลอดภัยเราอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตำรวจก็สามารถรู้ได้ว่าเราอยู่ที่ตรงไหน ตำรวจใช้แอป Chavigo นะครับ ก็สามารถที่จะรู้ว่านักท่องเที่ยวที่อนุญาตให้ detect พิกัดนะอยู่ที่ไหนบ้าง เขาสามารถไม่อนุญาตได้เพราะมันเป็นส่วนตัวนะครับ แต่เขาก็ต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้มันสามารถที่จะจองห้องพักได้นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้คือจองไปแล้วของเซ็นทรัลล่า มีการเสนอราคาไป แล้วทางฝ่ายขายก็สามารถเสนอราคากลับคืนกลับมาได้นะครับ ซึ่ง ได้คณะกรรมการได้ให้ข้อสังเกตว่าเขายังมีระบบที่ซับซ้อนกว่านั้นในการจอง ซึ่งก็ได้ครับ เราสามารถยกระบบของนั้นเข้ามาอยู่ในตัวนี้ได้ แต่พวกอื่นล่ะ นะครับ พวกผู้ประกอบการเล็กๆที่ไม่มีระบบนี้ เราก็สามารถที่จะให้เขาสามารถที่จะใช้แอปตัวนี้เป็นระบบ ซื้อขาย บริการต่างๆ ได้ โดยที่ภาครัฐนี่เป็นตัวกลาง คือ service ต่างๆนี่จะต้องมาลงทะเบียนกับภาครัฐก่อนถึงจะสามารถเข้าไปสู่ระบบนี้ได้ นะครับ
คำถามคือหน่วยงานอะไรบ้างอะคะที่คุณคิดว่าจะได้รับผลประโยชน์มีไหม
ประโยชน์ที่ได้นะครับ หน่วยงานแรกเลย คือการท่องเที่ยว ได้ประโยชน์เรื่องการบริหารจัดการ คือเขารู้ว่ามีที่พักอยู่เท่าไหร่ มีไกด์อยู่กี่คน มีคนขายอาหารร้านอาหารอยู่กี่ร้าน มีแท็กซี่อยู่เท่าไหร่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง 3 ล้อ พวกนี้ใช้ได้หมด นะครับ ใช้ได้ทั้งหมด ตำรวจ ได้เรื่องของว่าเวลามีปัญหานักท่องเที่ยวกด alert ขึ้นมา เขาจะได้ทั้งอะไร ได้พิกัดของนักท่องเที่ยว ได้ทั้งหลักฐาน เพราะมันจะทำการอัดวิดีโอ อัดภาพทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังอัตโนมัติ โดยที่มันจะทำเป็นปิดเครื่อง แต่จริงๆไม่ได้ปิดนะครับ จะส่งขึ้นเซิร์ฟเวอร์ เป็น fact สั้นๆนะครับ เพื่อไม่ให้ มันเกิดการว่าส่งไม่ได้นะครับ อย่างน้อยมันต้องมีประโยชน์สักอันหนึ่งนะครับ ซึ่งคนใช้เขาอาจจะรู้ว่าเขากด alert ไปแล้ว เขาก็จะอย่าทำผมเลย อย่าทำผมเลย อย่างเงี้ย แต่จริงๆคือกล้องส่องไปที่หน้าของคนร้ายเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะช่วยปัญหาเรื่องอย่างคดีเกาะเต่านี่ก็อาจจะ โอกาสเกิดก็จะอาจจะน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วพวกโรงแรมเล็กๆที่ไม่มีระบบการจองห้องพักอะไรต่างๆเข้ามาใช้อันนี้ได้ ซึ่งก็เป็นระบบที่ง่ายๆ คนทั่วไป คือผมพยายามออกแบบมาให้มันง่าย คนทั่วไปก็สามารถใช้ได้นะครับ คนที่เป็นแม่ค้าตัวเล็กๆ ใช้โทรศัพท์เครื่องละ1,000 กว่าบาทก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ นะฮะ
คิดว่าประชาชนนะคะผู้ที่ใช้บริการของแอปพลิเคชันเนี่ยจะได้รับประโยชน์สูงสุดในด้านใดบ้างคะ
อย่างแรกคือการท่องเที่ยวมาพร้อมกับความบันเทิง คือเขาสามารถไปในที่ที่ต่างๆนะครับ โดยที่เขายังไม่ต้องไปเขาก็เห็นหมดแล้ว มันสามารถระบบที่ผมวางเอาไว้เนี่ยที่เขียนไปเรียบร้อยแล้วคือ มันสามารถถ่ายเป็นวิดีโอนะครับไอ้สามมิตินี่แหละ แต่ว่าเป็นสามมิติของวิดีโอ นะครับ เราก็สามารถติดตัวนี้มันเป็น sport cam เราสามารถติดบนหมวก แล้วก็เดินครับ ผมเดินป่าเข้าไป ผมก็อธิบายไปว่าตอนนี้ผมเดินไปตรงจุดนี้แล้วนะ ด้านขวาคุณจะเห็นต้นไม้ ชื่อว่าตัวนี้พบที่นี่เท่านั้นอะไรประมาณนี้ นักท่องเที่ยวก็สามารถหันไปดูด้านขวาของผมได้ เพราะว่าผมติดมันไว้ หันดูด้านซ้าย หันดูด้านขวาแล้วแต่นะครับ ก็เหมือนกับเขาไปในที่นั้นจริง
เหมือน คนที่ไปเป็น navigator
ๆ ใช่ครับเขาก็จะมันจะแตกต่างครับ แตกต่างจาก แอปพลิเคชันทุกอย่างที่มีในปัจจุบันนี้ เพราะว่าคนทำเนี่ยเขาลงไปไม่ได้ โปรแกรมเมอร์อยู่แต่ในห้องครับ หรือ Developer นี่ส่วนใหญ่จะอยู่ในจุดนั้นผมรู้ดี แต่ผมมาจากสายชีววิทยา การเดินป่าเป็นเรื่องปกตินะครับทำให้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หรือว่า พวก เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ สามารถรับจำลองพิพิธภัณฑ์ได้หมด ผมเคยไปคุยกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติขอนแก่น ท่านก็บอกว่าน่าสนใจแล้วบอกต้องใช้ตังค์เยอะไหมผมบอกไม่ต้องใช้สักบาท ผมทำให้ฟรีเลย เพราะว่าระบบมันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองจากโฆษณา ที่เราไปขอจากร้านขายอาหารที่ว่าเดี๋ยวผมทำรีวิววิดีโอให้นะ ลงในแอป ทำร้านเป็นสามมิติ วางบนแผนที่เลย คน search มาเฮ้ยร้านนี้เป็นสามมิติไฮโซไปดู อย่างเงี้ยทำให้ฟรีแลกกับอะไรส่วนลด เพราะว่าคนที่ใช้แอปชาวีโกนี่ประโยชน์นี่คือทุกคนจะได้ส่วนลดอย่างน้อย 5% ซึ่งคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณเข้าสู่ระบบคุณต้องมีส่วนลดให้นะ แต่คุณจะแลกกับอะไรแลกกับการโฆษณาของเราที่เราจะโฆษณาให้ทำอะไรต่างๆเพื่อให้คนเข้าไปเที่ยวเยอะๆแล้วภาครัฐแค่ เสียสละเรื่องของการดูแลระบบ ซึ่งอันนี้มันเป็นจุดสำคัญเพราะเรื่องของความปลอดภัยรัฐต้องดูแลในจุดนี้ ซึ่งหน่วยงานไหนที่คิดว่าเขารับผิดชอบก็สามารถเข้ามาคุยได้เลยตรงนี้นะครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ